สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวีไกรเพชร ประธานนักเรียนโรงเรียนหนองสนิทวิทยาค่ะ รายละเอียดการดำเนินกิจกรรมการเลิกใช้ถุงพลาสติกค่ะ โดยโรงเรียนหนองสนิทวิทยา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเลิกใช้ถุงพลาสติก โดยได้ขอความร่วมมือจากคณะครู และแม่ค้าในโรงเรียน ให้ร่วมในกิจกรรมดังกล่าวค่ะ โดยได้มีข้อกำหนดการทำกิจกรรมการเลิกใช้ถุงพลาสติกในสถานศึกษาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิจกรรม หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง วัน โดยเราจะให้วันศุกร์นะคะ เป็นวันที่เลิกใช้ถุงพลาสติก โดยเราจะแจ้งให้นักเรียนนำภาชนะมาใส่อาหาร เช่น ถ้วย ชาม แก้วน้ำ ให้นักเรียนนำมาเอง เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ การตรวจเช็คปริมาณขยะถุงพลาสติก โดยเราจะมีวิธีการดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง มอบหมายงานให้สภานักเรียน กลุ่มสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดทำเครื่องมือการจัดเก็บข้อมูลค่ะ สองจุดสอง การคัดแยกและสรุปผลการดำเนินงานในแต่ละสัปดาห์ค่ะ โดยเราจะเก็บข้อมูลการบริโภคของนักเรียนในแต่ละวันและการคัดแยกขยะแต่ละประเภทค่ะ สองจุดสาม มอบหมายงานสภานักเรียน งานประชาสัมพันธ์ ให้มีการประกาศข้อมูลในการสรุปในแต่ละวัน ให้นักเรียนได้ทราบหน้าเสาธงค่ะ สองจุดสี่ มอบเกียรติบัตรให้นักเรียนที่ให้ความร่วมมือในทุกๆสิ้นเดือน โดยวัดจากการเก็บข้อมูลที่ได้ของนักเรียนค่ะ
ครับนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็ มาพบกับกลุ่มนักเรียนกลุ่มสภานักเรียนนะครับเดี๋ยวมาสอบถามว่าเขากำลังทำอะไรกันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างชายการตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาคัดแยกขยะครับ
ในการคัดแยกนี้คัดแยกยังไงบ้าง
ก็จะคัดแยกพวกขยะเปียกครับ ขยะทั่วไปแล้วก็ขยะรีไซเคิล โดยขยะเปียกก็จะมีพวกเศษอาหาร ใบไม้ พวกผักผลไม้ แล้วก็ขยะทั่วไปก็จะมีพวกห่อขนมทั่วไป แล้วก็ ขยะรีไซเคิลก็จะมีพวกขวดน้ำครับ
แล้วถ้าเราแยกคัดแยกได้แล้วเนี่ยการนำไป ไป การนำไป จัดการบริหารจัดการยังไงบ้าง
ก็พวก เศษอาหารนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักที่โรงเกษตรครับ แล้วก็ส่วน พวกขยะทั่วไป พวกถุงขนมทั่วไป แล้วก็ จะให้ภารโรงครับ เอาไปกำจัดครับ ส่วน ขยะรีไซเคิลเราก็ จะเก็บรวบรวม เพื่อ นำเอาไปขายครับ แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นมาบริหารในสภาครับ
โอเคครับนี่ก็คือรูปแบบของการจัด บริหารจัดการนะครับขยะของโรงเรียนหนองสนิทวิทยา
ค่ะและนี่ก็คือการดำเนินกิจกรรมการเลิกใช้ถุงพลาสติกของโรงเรียนหนองสนิทวิทยา ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม ดิฉัน นางสาวอรวีไกรเพชร ประธานนักเรียนโรงเรียนหนองสนิทวิทยารายงานค่ะ